ค่ะสวัสดีค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะเช้านี้จะพา ทุกท่านมาดู ฝูงวัวควายของดิฉันนะคะนี่ที่เมื่อคืนฝนตกค่ะพอดี ไล่เขาเข้าคอกนะคะนี่ฝนตกหนักค่ะหลังจากที่ มีทั้งลมมีทั้งฝนนะคะนี่ ลมหนักมากเลยค่ะเมื่อคืน ก็เลยพาเขามาเข้าคอกนะคะนี่มาดูค่ะ สวัสดีค่ะบ้านริมนาชาแนลนะคะเช้านี้จะพาทุกท่านมาดู ทั้งวัวทั้งควายนะคะนี่เมื่อคืน ฝนตกหนักค่ะทั้ง ลมทั้งฝนก็เลย เอาวัวควายมาเข้าคอกนะคะนี่ จากแต่ก่อนที่เคยผูกไว้ในทุ่งนาก็พาเขามา นอนในคอกนะคะเช้านี้ เมื่อคืนค่ะ พาทุกท่านมาดูนะคะนี่วัวของดิฉัน ยังเป็นวัวสมัยโบราณอยู่นะคะเนี่ย ค่ะแม่ลูก ไอ้แม่นี้ก็ท้องแล้วนะคะนี่ เขาก็อยากจะออกแล้วนะคะเช้านี้นี่ค่ะนี้ ก็มีอยู่ หลายตัวนะคะนี่มีอยู่ 3 4มีอยู่8ตัวนะคะนี่วัวของดิฉันก็มีแต่ วัวที่ ไอ้ วัวพันธุ์เล็กนะคะยังไม่ได้เป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะจะ ผสมเทียมให้ แปลงพันธุ์ให้มันเขาได้พันธุ์ใหญ่นะคะนี่ก็มี ไอ้ตัวนู้นค่ะตัวเล็กๆเนี่ยก็ผ่านการผสมไอ้ พันธุ์ ผสมพันธุ์มาแล้วนะคะนะชาเล่ค่ะตัวนั้นนะ ก็สวยดูสวยอยู่ค่ะไอ้ตัวนี้ก็บรามันแดงนะคะนี่ตัวแม่แดงนี่ก็ผสมอยู่ในท้องแล้วค่ะนี่ พร้อมที่จะออกแล้ว ก็ ไอ้วัวทุกตัวนี่ท้องกันหมดแล้วนะคะนี่ เช้านี้จะพาทุกท่านมาดูค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปดูควายอีก คอกหนึ่งนะคะนี่ถัดไปค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของคอกควายนะคะติดกันกับคอกวัวนะคะนี่ เราเห็นฝนตกก็เลยเอาเข้ามาเข้าคอกค่ะควาย14ตัวนะคะนี่ โอ้ยชนฟางเสียหายหมดเลยนะนี่พวกเองนะฮะ มันคือแท้เว้ย ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะนี่แน่นคอกเลยนะคะ14ตัวเนี่ย ไอ้คอกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะทำการปล่อยเขาออกแล้วนะคะนี่เพราะว่า ให้เขาไปกินหญ้าก่อนค่ะวันนี้เพราะว่า คงวันนี้เขาจะไถกันเยอะเลยค่ะนี่ เขาก็คงจะไถนากันเยอะ ทีนี้ก็จะหาหญ้ากินลำบากอยู่นะคะนี่ ก็คงจะผูกไว้ก่อนนะคะ ตอนเช้านี้ก็มี ไอ้ควายที่สมควรจะผูกก็มีอยู่ ห้าแม่นะคะ นี่เพราะตัวใหญ่ๆขนาดนี้แล้วค่ะ ตัวใหญ่ขนาดนี้มีห้าแม่ แต่ไอ้ตัวน้อยๆนี่ก็มีเยอะอยู่ค่ะเนี่ย ก็นับไม่ถูกอยู่นะคะเนี่ย แน่นคอกเลยนะ จะพาทุกท่านมาดู บรรยากาศของวัวควายค่ะเช้านี้ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็พายุหนักมากเลยค่ะ ที่บ้าน ที่กระท่อมไอ้บ้านริมนาของเราเมื่อคืนนี้ รอบๆนี่เขาก็ หลังคาเปิดกันหมดนะคะ นี่มีอยู่ ไอ้บ้านริมนานี่ค่ะข้างๆนี่ที่ มีอยู่บ้าน ไอ้ที่อยู่ ไอ้ โดดเดี่ยวเดียวๆนี่แต่ลม พัดไม่เป็นอะไรนะคะนี่ ยังเป็นปกติอยู่ค่ะ ก็จะมีต้นไม้หักอยู่ข้างๆนะคะนี่ นี่ค่ะต้นนี้ นี่ค่ะต้นนี้ก็หักอยู่ข้างๆแต่ว่า ไอ้บ้านนี้ไม่เป็นอะไรนะคะ ไอ้บ้านคนอื่นข้างๆสองสามหลังนี่เขาก็พังกันหมดค่ะเพราะว่าไอ้หลังคายุ้งก็เปิดเนาะหลังคาบ้านก็เปิด แต่ของเรายังเป็นปกติอยู่นะคะเนี่ย บ้านริมนา ดูบรรยากาศนี่เห็น อย่างนี้นี่ ปีหนึ่งเขาก็ทำรายได้ให้เราได้หลายแสนอยู่นะคะนี่ควายนี่ ควาย14ตัวนี่ออกลูกทุกปีนะคะนี่ ออกลูกไอ้6แม่นี่ออกลูกทุกปีก็จะได้ปีประมาณ6ตัวค่ะ แต่ถ้าไอ้ลูกเขานี่ที่ใหญ่ ที่เล็กๆนี่ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็จะ เพิ่มปริมาณการออกลูกมาอีกนะคะนี่เพราะเขาเป็นตัวเมียหมดเลยค่ะควายฝูงนี้14ตัวนี่ ตัวเมียหมดเลยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะถ้ามีอะไรดีๆเราก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ อาชีพที่น่าสนใจก็คืออาชีพการเลี้ยงควายนี่ค่ะนี่ เป็นอาชีพที่ดีมากเลยนี่ ถ้าเราจะขาย ไอ้ ทีนึงก็ประมาณ 2-3 ตัวก็ได้เงินแสนเลยนะคะนี่3ตัวต่อแสนเลยค่ะควาย ปีหนึ่งก็ ถ้าเลี้ยงเราก็จะทำให้เขารายได้ให้ไม่ลดปีละแสนนะคะอย่างน้อยๆก็ เป็นอาชีพที่น่าทำอยู่ค่ะที่น่าใครที่มองหาอาชีพเสริมที่มัน เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วอาชีพนี้ก็ เป็นอาชีพที่น่า ทำนะคะนี่น่าเอามาเลี้ยงอยู่ควายค่ะ ฝากกดติดตามช่องบ้านริมนาชาแนลด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆดิฉันก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ดูค่ะ ก็ อาชีพไหนที่ทำเงินให้เราได้ อาชีพไหนที่ทำแล้วเสี่ยงกับการขาดทุนเราก็จะ บอกให้ทุกท่านได้รู้นะคะ เผื่อว่า จะไม่ได้ต้องเสี่ยงกับการขาดทุนนะคะ เพราะว่า เรานี่ก็ได้ทำ อาชีพมาหลายอาชีพแล้วเนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นี่ดิฉันก็ทำมาแล้วนะคะทำเองฉีดเองตอนเอง แล้วก็ ทอผ้าไหมเลี้ยงไหมนี่ก็ดีค่ะดีมันเป็นอาชีพอยู่บ้านเนาะ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะนี่ มี เลี้ยง วัวเลี้ยงควาย ตอนนี้ก็เลี้ยงเป็ดอยู่นะคะนี่เป็ด700ตัวนี่ก็เลี้ยงอยู่ ก็เป็ดนี่ก็ได้อยู่ค่ะแต่เป็นเงินรายวันเนาะไม่ใช่เงินก้อนเหมือนกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถามว่าเสี่ยงไหม ก็ มันเป็นอาชีพที่ต้องเอาใจใส่ดูแลเขาทั้งวันนะคะก็เหนื่อยอยู่อาชีพเลี้ยงเป็ด แต่วัวควายเนี่ยเราดูเป็นเวลาก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ทีนี้เขาก็เป็นเงินก้อนด้วยแต่อันนั้นเป็นเงินรายวันค่ะเป็นเงินที่เราต้อง ใช้ประจำวันก็ดีอยู่ค่ะ ในชีวิตประจำวันก็ดูเหมือนจะ ครบวงจรอยู่นะกับการบริหารจัดการเงินเนี่ย ค่ะก็ มันเป็นอาชีพที่ต้องดูแลต้องเอาใจใส่เขามากเลยเป็ดเนี่ย การอาหารการ ให้อาหารนี่มันก็ละเอียดอ่อนอยู่นะคะกับการเลี้ยงเป็ดเนี่ย แต่วัวควายนี่สบายเลยเนี่ย อาชีพนี้นี่ดีค่ะดีพาดูใกล้ๆนะคะเนี่ย เขาจะไม่ตื่นเขาเป็นควายของเราเองค่ะ นี่ค่ะหนาแน่นไปด้วยลูกควาย กับแม่ควายเลยค่ะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7เฉพาะลูกรุ่นนี้ก็ประมาณ8ตัวนะคะเนี่ย รวมทั้งแม่แม่ก็6ตัวค่ะ6หรืออะไรเนาะนี่เนาะ ค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะถ้ามีอะไรดีก็จะ มาลงให้ทุกท่านได้ดูอีกค่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะนี่สวัสดีค่ะ ค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะบรรยากาศ ไอ้ทุ่งนาค่ะเนี่ย จะออกไปไหนเร็วแท้ฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก็จะทำการปล่อยวัวควายออกจากคอกตอนเช้านะคะนี่ ตัวนี้กำลังก้าวขาออกแล้วนี่ นี่ค่ะควายแต่ละตัว ควายแต่ละตัวของดิฉันนะคะ รวมทั้งวัวด้วยค่ะนี่ จะเหลือแต่ตัวแม่นะคะนี่ โอ้ ติดเชือกแล้วนี่ ออกได้ไหมหนู เดี๋ยว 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 บรรยากาศวัวควายประมาณ 20 กว่าตัวนะคะนี่ ออกจากคอกค่ะ
แม่ วัวมันตด
วัวมันตด
ไอติมไปด้วย
ไปเลย มา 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 มาช่วยดึงเชือกวัวเชือกควายนะ